สวัสดีค่ะกมล ฉัตรเสนนะคะ เป็น Make up Artist ค่ะ พี่มนต์ก็ทำงานในวงการแฟชั่น และก็วงการแต่งหน้าเนี่ยประมาณร่วม สี่สิบ ปีแล้วค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนก่อนที่จะมาทำหน้าที่โรงพยาบาล ดับเบิลยู เนี่ยพี่มนต์กังวลมากนะคะ แทบจะไม่ถ่ายรูปเลยนะคะเพราะก็มีความรู้สึกว่าพอถ่ายไปแล้วเราก็ไม่สวยเราก็ไม่ชอบ แล้วก็หนังตาก็ตกหน้าก็ห้อย แต่พอตอนนี้ผ่าตัดดึงหน้าที่เนี่ยทำให้เรามีความมั่นใจขึ้น ถ่ายรูปก็ง่ายขึ้น แต่งหน้าก็ง่ายขึ้น และหน้าก็ไม่เปลี่ยนนะคะ หน้าเหมือนเดิม แต่ดูดีขึ้น ดูสดชื่นขึ้นค่ะ ดึงหน้าที่โรงพยาบาล ดับเบิลยู ลดอายุพี่มนต์ลงไปได้เยอะเลยล่ะ